สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีตอนเช้าๆครับ มาพบพ้อกับพี่จ่าปทุมราชนะครับ มือนี้พี่จ่านะครับจะพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งงัวแม่ลูกครับ มีมาฝากพี่น้องสามโคมครับ นับกับใหญ่จอยครับ มีมาฝากพี่น้องสามโคมครับ อยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญครับ มีงัวแม่ลูกมาฝากพี่น้องสามโคมครับราคาเบาๆนะครับทั้งสามโคมครับ แบ่งปันไปเลี้ยงพี่น้องครับ แบ่งปันไปเลี้ยงครับ อยู่กับใหญ่จอยครับ อ่ะเบิ่งงัวแม่ลูกโคมแรกเลยครับหญ้าพระท่านได้กินอยู่เนาะนะครับ ก็เอามาทายก่อนนะครับมันหิวอยู่หิวครับแท้เล่มเก่งนะครับ งัวแม่ลูกโคมนี่ครับอ่ะไรลูกมันไงจอยไรลูกก็ยุงหนาเบิ่งนะครับ อ่ะลูกตัวนี้นะครับลูกตัวนี้แหละหน้าหนาเนี่ยพี่น้องครับเป็นลูกตัวผู้ครับ แม่ลูกโคมนี่เป็นลูกตัวผู้ครับ ลูกเพิ่นอายุมาจากเดือนเท่าไหร่จอยสองเดือนกว่าปะ สองเดือนกว่าที่เขาสามเดือนนะครับ ที่เขาสามเดือน แม่เพิ่นนะเป็นงัวไทยกลางครับท้ายสูงร้อยยี่สิบเจ็ดครับ แม่ลูกโคมนี่ครับเปิดไว้นับสี่หมื่นสี่พันต่อรองได้ครับพี่น้องครับ เปิดไว้สี่หมื่นสี่พันต่อรองได้ครับ แม่เพิ่นเป็นงัวไทยกลางพี่น้องครับงัวไทยกลางครับ เคยมีลูกแล้วสองตัวครับร่วมตัวนี้ครับผลลูกเพิ่นแดงจึงครึงเลยพี่น้องผลงานเป็นไงครับ ถ่ายสูงร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับแม่เพิ่นครับ ถ่ายสูงร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบสถานะแม่เพิ่นตอนนี้เพิ่นว่าผสมมาแล้วเดือนกว่าครับพี่น้องครับ พระเจ้าผสมโตมากครับผสมบามันแดงมากครับ ผสมโตมาแล้วเดือนกว่าพี่น้องครับแม่เพิ่นครับ เป็นงัวลูกสองครับงัวลูกสองร่วมตัวนี้ครับ ตัวถึกหน่อยนิสัยดีดีเนาะปล่อยมันกินหญ้าเลยครับมันหิวหญ้าพี่น้องครับ ปูนแข้งขา อุ้ยหมกแห้งครับลูกเพิ่นครับ อ่ะเพิ่งแม่มันก่อนครับบาดนี้ครับ แม่เพิ่นเป็นงัวไทยกลางครับงัวลูกสองพี่น้องครับ สีแดงเหลืองนะครับ แม่เพิ่นครับตอนนี้เพิ่น ผสมมาแล้วเดือนกว่าพี่น้องครับผสมมาแล้วเดือนกว่าครับ ผสมบามันสีแดงมาครับ แม่เพิ่นขาโทขาถอนบ่มีครับสวงสุดสวงจมบ่มีครับเบิ่งทายางเพิ่นครับ เพิ่นเพิ่งลงรถมายังตื่นสถานที่อยู่นะพี่น้องครับ เพิ่นย่านกล่องพี่จ่านะครับ ให้มันกินหญ้าก่อนก็ได้จังไม่ทายนะเพิ่นยังตื่นสถานที่อยู่ อ่ะเบิ่งลูกชายพี่น้องบาดนี้ครับ ลูกชายเพิ่นพี่น้องอุ้ยตาหักบ่ครับ พี่จ่ามักลูกชายเพิ่นหลายพี่น้องอุ้ยเบิ่งให้ลูกครับ ต่างบือลึงสีแดงเข้มๆนะครับลูกชายเพิ่นงามๆพี่น้องไว้จะเขาเสียบสามเดือน นะครับลูกชายเพิ่นนะครับ งัวตัวนี้ให้ลูกงามๆพี่น้อง ยายจอยมาจับผมดูหูบ่งัว เบิ่งครับนะจับเหรียญเบิ่งเบิ่ง นิสัยดีพี่น้องครับเบิ่งแบบหนาตับครับยายจอยเบิ่งครับ อุ้ยแข้งขาเนาะยายจอยเนาะ
แดงสดใสเลย
แดงต่ำๆครับต่างมือลึงลึกครับลูกชายเพิ่น งามแห้งนิสัยดีพร้อมนะครับ เอาไปเลี้ยงให้ผู้เฒ่าผู้แก่เด็กน้อยเล่นครับขี่หลังเล่นพี่น้องครับ อนาคตเดี๋ยวอู้ใหญ่แน่นอนครับลูกชายเพิ่นแข้งขาใหญ่งัวตัวนี้ แข้งขาใหญ่ครับ เพิ่นให้ลูกงามแห้งงัวตัวนี้ ไว้ที่เขาสามเดือนครับพี่น้องครับ เบิ่งนะครับนึงหน้าตา
เนี่ย
บ่มีหม่องแป้วเลย
ยกหัวขึ้นใต้กิน
<laughs> หิวหญ้าแห้งเมื่ออุ้ยการข้อครับหน้าหนาเลยพี่น้องเบิ่งแน่ อะไรกว้างๆเลย หิวหญ้าหิวหญ้าแห้งครับแม่เพิ่น แม่ลูกโคมนี่ครับเปิดไว้สี่หมื่นสี่พันครับพี่น้องครับ เบิ่งลูกมันพี่น้องครับเบิ่งผลงานครับ งามแห้งครับ หิวหญ้าแห้งลูกชายเป็นกระไดนะครับ แดงเข้มๆเลย ลูกชายเพิ่น หูนถ่ายหนาๆเลยพี่น้องครับ ของแม่มันต่อบาดนี้ครับ เพิ่นยังตื่นกล่องไฟจาเด้อครับนิสัยดีอยู่ครับ แม่เพิ่นถ่ายสูงร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบครับอุ้ยพ่วงหางครับพี่น้องครับ พ่วงงามหางงามครับเพศสีดำนะครับพ่วงหางสีดำนมสีเต่าครับ แม่เพิ่นครับ เพิ่นย่านกล่องครับกีบเล็บกีบหยังกะงามพี่น้องครับต่างมือลึงมีครับแม่เพิ่นครับ อยากกินหญ้าก็อยากกินตื่นกล้องก็ตื่นเอา เอาเข้าไป นุ่มสีเต้าพี่น้องครับอ่ะกีบเล็บงามงอตัว แม่ลูกโคมนี่ครับยายจอยมันเปิดไว้สี่หมื่นสี่พันครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพี่จ่าเลยครับ โทรมาหาพี่จ่าได้เลยนะครับ ลูกเพิ่นงามงามพี่น้องครับแม่ลูกโคมนี่ครับ งัวตำนี่นะครับเป็นตะเลียงพี่น้องครับ งัวไทยกลางเฮามึงเนี่ยลูกเพิ่น
หญ้ามึง
อุ้ยพี่น้องครับอ่ะแม่ลูกโคมนี่ เบิ่งลูกเบิ่งแข้งขาครับ
หญ้ามึง
หนาตับเลย จังน้อยทายแล้วพี่จ่าก็เอาไปให้กินลูกเขาอยู่หน้าพี่จ่าครับ แม่เพิ่นเป็นงัวเครื่องดำนะครับเด้อ อ่ะเบิ่งเลยครับเบิ่งผลงาน ปุ่นแฝดน้อยยุงหลังปุ่น <laughs> มีแฝดน้อยยุงหลังพี่น้อง <laughs> โมเมนแฝดครับมันคือกัน อ่ะให้ไปกินหญ้าก่อนบัดเพิ่นหิวหญ้าแห้ง ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพี่จ่าครับเปิดไว้ สี่หมื่นสี่พัน เขาลองได้ครับแม่ลูกโคมนี่ครับ บ่ผิดหวังครับพี่น้องครับเบิ่งลูกเพิ่นนะครับ ต่อไปนะครับไปเบิ่งงัว โคมที่สองนะครับโคมที่สองยางไปเลยครับยายจอย แต่ละลูกมันยายจอย ลูกมัน <laughs> ว่ามันแฝดพี่น้องครับบัดนี้ ตัวไหนน้อลูกมัน มันคือกันพี่น้อง มันคือกันไหลตัวไหน <laughs> เดี๋ยว ยังแยกลูกเพราะไหนพี่น้องครับอ่ะ บาดได้แยกแล้ว มันคือกันหลายเอาไปเป็นไปเบิ่งโคมผุนก่อนครับ ไปเบิ่งโคมผุนก่อน เดือนก็กว่าลูกเพิ่น มันเหมือนแฝดเลยมันย่อนแสงไงจอย อ่ะพี่น้องครับมาเบิ่งงัวโคมที่สองครับอ่ะแยกแล้ว มันคือกันหลายย่านสลับนะครับ แยกให้แล้วครับนี่เลยลูกตัวนี้เด้อพี่น้องครับ แม่ลูกโคมนี่ครับพี่น้องครับเปิดไว้นะครับ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยครับพี่น้องครับ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยต่อรองเลยครับ เป็นงัวลูกแรกพี่น้องครับ งัวลูกแรกให้ลูกงามงามครับ ลูกงามแห้งนะครับ เปิดไว้สามหมื่นสี่พันห้าร้อยต่อรองเลยครับ แม่ลูกโคมนี่ครับลูกแรกครับ เป็นงัวลูกแรก แม่เพิ่นท้ายสูงร้อย ยี่สิบนะครับแม่เพิ่นท้ายสูงร้อยยี่สิบบวกลบพี่น้องครับ เป็นงัวสีจำปานะครับ งัวลูกแรกครับ ลูกเป็นลูกตัวผู้พี่น้องครับ ลูกตัวผู้ครับใบกำลังตาหักเลยมากินนมแม่ คันสีบ่กินนมก็คือสิบ่บ่หูว่าตัวไหนผู้ตัวหนึ่งแฝดเพิ่น แม่ลูกโคมนี่ครับเปิดไว้สามหมื่นสี่พันห้าร้อยครับต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องครับ ราคานี่ครับลูกงามงามพี่น้องครับ เป็นลูกไส้ครับลูกตัวผู้นะครับ หมุนต่างบือลึงเพิ่นครับ ไว้เดือนกว่าๆนะครับ แม่เพิ่นเป็นงัวไทยนะครับท้ายสูงร้อยยี่สิบบวกลบครับ งัวลูกแรกพี่น้องครับ เบิ่งน้ำกันครับหน้าตาครับ งัวนิสัยดีพี่น้องครับ ราคานี่ครับราคาหลักสามได้ไปสองโตพี่น้อง บ่ผิดหวังครับ ได้ไปสองโตเลยลูกงามๆสิพี่น้องครับ งัวซ้ำนี่เป็นตะเลี่ยงครับบ่ใหญ่บ่น้อยนะครับ บ่ใหญ่บ่น้อยครับเป็นตะเลี่ยงครับ หิวหญ้าแห้งนะครับ พ่วงหางสีดำพี่น้องครับอ่าพ่วงหางนะครับ เบิ่งเพศก็ดูเพศสีดำแดงครับ ขาบทกบถอนครับส่วงสุดส่วงจมมมีครับ หิวหญ้าแห้งพี่น้องครับ เปิดไปสามหมื่นสี่พันห้าร้อยครับต่อรองไหนครับแม่ลูกโคมนี่ครับ เปิดเลยนะคะแบ่งปันนะครับ อ่าพ่วงหางสีดำนะครับ นมสีเต่าครับกำลังดูดนมเนาะ อุ้ยหนาๆเลยพี่น้องครับแม่เพิ่นครับ ปุ่นครับเอาไปแล้วบ่ต้องไปคุ้นยากพี่น้องครับ บ่ต้องไปคุ้นยากเพราะว่า แม่เพิ่นมันกะเนื้อหนังดีอยู่แล้วพี่น้องครับเบิ่งครับ ราคานี่เห็นว่าบ่ต้องไปคุ้นยากบ่ต้องไปเพี้ยนยากครับ แม่เพิ่นบ่จอยพี่น้องครับ ออกลูกมากก็ยัง ว่าไทยเฮาเลี้ยงง่ายครับกินง่ายอยู่ง่ายสินะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพี่จ่าครับโคมที่สองครับพี่น้องครับ เปิดไว้สามหมื่นสี่พันห้าร้อยครับต่อรองได้ครับ อยู่ใกล้ๆขี่รถมาเบิ้งครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญครับ ลูกเพิ่นงามงามครับ มาเบิ้งฝั่งขวาพี่น้องครับบาดนี้ครับลูกเพิ่นกินนมอยู่ครับ แม่เพิ่นเป็นงัวลูกแรกพี่น้องครับงัวสีจำปาครับถ่ายสูงร้อยยี่สิบพี่น้องครับ นะลูกไส้ ลูกไส้เพิ่นพี่น้อง เพิ่นอยากกินหญ้าแห้งครับลูกไส้งามๆพี่น้องครับแข้งขาใหญ่ครับลูกไส้เพิ่นด่างมือลึงมีลึกครับ งัวลูกแรกสดๆใสๆนะครับเพิ่นอยากให้กินหญ้ากินหญ้าก็ได้ครับยายจอย เพิ่นอยากกินหญ้าเพิ่นหิวหญ้าพี่น้องครับหญ้ามันได้กินอยู่มื้อนี้ หญ้าก็เบิดแล้วล่ะ
ปากยังไงกินหยาเก่ง
งัวปากใหญ่สิกินหญ้าเก่งพี่น้องครับเลี้ยงง่ายๆโลดนี่ นะครับ เบิ่งหน้าตาใกล้ๆโลดครับ กีบเล็บกีบหยังงามครับพี่น้องครับเบิ่งให้แล้วนะครับ ขาถกขาถอนบ่มีครับสวงสุดสวงจมบ่มีครับ ตลับงัวโค้มที่สองครับ เปิดในราคาแบ่งปันไปเลี้ยงเล่นพี่น้องครับราคานี้ครับสามหมื่นสี่พันห้าร้อยยังต่อรองได้ครับ ยังต่อรองได้นะครับยกไปสองโตเลยนะครับ จังหน่อยลูกเพิ่นกะใหญ่นะครับ จังหน่อยแม่เพิ่นกะผสมพี่น้องครับ สำหรับโคมที่สองครับ ต่อไปนะครับไปเบิ่งงัวโคมสุดท้ายเพิ่นครับกินหญ้าอยู่ กินหญ้าครับพี่น้องครับ เอาละบ่หลงแล้วพี่น้องบัดนี้ อ่าโคมนี่พี่น้องครับโคมที่สามครับเป็นงัวสีดำแดงครับ ผู้ใดชื่นชอบ สีดำแดงครับให้แต่ว่าให้ลูกสู้สีแดงเข้มๆเลย ลูกตัวผู้พี่น้องครับไปเดือนกว่าครับ ลูกตัวผู้ แม่เพิ่นถ่ายสูงร้อยสิบห้าครับ เป็นงัวลูกสองใหญ่จอยเนาะ งัวลูกสองครับ งัวลูกสองตัวนี้พี่น้องครับ เปิดในราคาซ้ำกันกับโคมที่เมื่อกี้ครับพี่น้องครับเปิดไปสามหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ เปิดไว้สามหมื่นสี่พันห้าร้อยต่อรองได้ครับ ราคาต่อรองได้พี่น้องครับ โอ้ยแม่ลูกโคมนี่ครับ แม่เพิ่นเป็นงัวไทยครับท้ายสูงร้อยสิบห้าบวกลบครับ อ่างทองใหญ่ๆว่ามันสิออกลูกอยู่แล้วพี่น้องครับ ง่วงเสียมากหลายพี่น้องครับ พอหยังออกลูกมายังบ่จอยอยู่มื้อนี่ เลี้ยงง่ายครับง่วงสิ พวงออกง่ายคือโพนใหญ่ <laughs> ง่วงอ่างทองใหญ่พี่น้องครับเลี้ยงง่ายให้ลูกดีไหมครับลูกเพิ่น โอ้ยลูกไส้ครับ ไว้เดือนกว่าครับ เปิดไปสามหมื่นสี่พันห้าร้อยครับยกไปสองโตเลยพี่น้องครับราคานี้ครับ งัวไทยเฮานี่เลี้ยงง่ายๆครับจังหน่อยแม่ไอ้ลูกเพิ่นก็ใหญ่แม่เพิ่นก็ผสมครับสิครับ เห็นผลงานเพิ่นมาแล้วเห็นบ่ครับงามงามพี่น้อง ได้ไปสองโตเลยครับ ลูกชายเพิ่นสิไปเล่นกับหมู่เดี๋ยว <laughs> ให้ทายก่อน ไว้เดือนกว่าพี่น้องครับจังหน่อยเพิ่นเต็มนะครับติดนมแม่เต็มจักเดือนสองเดือนเนี่ยอุ้ย อ่ะไปโหลดบ่เป็นหยังดอก <laughs> ครับแข้งขา ลูกชายเพิ่นครับ อ่ะต่อไปเบิ่งแม่มันต่อครับ แม่มันงัวไทยครับงัวสีดำแดงเลยครับพี่น้องครับงัวสีดำแดง งัวโพนใหญ่ๆที่พี่น้องครับให้ลูกดีครับ นมสีเต้านะครับ กีบเล็บงามครับขาถกขาถอนบ่มีครับสวงสุดสวงจมบ่มีครับ พ่วงหางสีดำครับเพศสีดำเป็นงัวเครื่องดำครับแม่เพิ่นครับ เป็นงัวเครื่องดำ งัวสีดำมันขำมันคูนเขาจะว่าพี่น้องครับงัวสีดำแดงครับ สีดำแดง เปิดไว้สามหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ ต่อรองได้ครับ อุ้ยผลมาพี่น้องครับ บ่ต้องยานมาจอยครับง่วงสิ มือละลักกะอิ่ม เบิ่งครับหญ้าบ่มีเบิ่งครับแท้หิวแห้ง หิวหาหญ้าแห้ง อันนี้จอยมาจูงมึงดูอีกฝั่งหนึงบัดนี้ มันแดดสะท้อนมันจะมืดครับพี่น้องครับเบิ่งฝั่งนี้ก่อน เบิ่งไว้ทีละฝั่งนะครับ ขาถูกขาถอนบ่มีครับสวงสุดสวงจมบ่มีครับผมงวดนี้ไซส์ดีพี่น้องครับ อู้เป็นตะเลี่ยงครับอ่ะเบิ่งครับเบิ่งฝั่งขวาปล่อยมันกินหญ้าแล้ว เอาไปเลี้ยงเล่นพี่น้องครับง่วงสิครับ ง่วงขำง่วงคูนพี่น้องผู้เฒ่าเขามากมากง่วงโพนใหญ่ๆสิ เลี้ยงง่ายเห็นป่ะ ทนแดดทนฝนเป็นโรค ไอ้ทนโรคและอีกอย่างหนึ่งลูกมันทีง่วงไทยเฮานะครับเลี้ยงง่ายๆเลย นี่ครับเพศสีดำครับผม เบิ่งกี่โพนเนี่ยว่าขั้นตัวว่าท้องพี่จ้าก็จะเสื้ออยู่เลย <laughs> อุ้ยออกลูกมายังมาจอยพี่น้องครับ ให้ลูกน้ำนมลูกดีแบบนี้ครับเลี้ยงลูกดีง่วงพุ่มๆสิ พ่วงหางสีดำนะครับเพศสีดำครับนมสีเต่าเป็นงัวเครื่องดำครับตัวนี้ครับ กีบเล็บกีบหยังก็ง่ามพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพี่จ้าครับ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยครับโคมสุดท้ายครับโคมที่สามนะครับ ลูกลูกตัวเถิกพี่น้องครับ งัวลูกสองนะครับท้ายสูงร้อยสิบห้าบวกลบนะครับ ขาถูกขาถอนบ่มีครับสวงสุดสวงจมบ่มีครับเอาไปหาหมูโลดครับบ่ยังนะครับ ให้เพิ่นกินหญ้าหิวหญ้าพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพี่จ่าครับ เปิดราคาแบ่งปันครับ ได้ไปสองโตเลยครับสามหมื่นกว่าบาท เปิดไว้สามหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ หรือว่าเบื้องหน้าคอกอะไรพี่น้องครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้า อำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ มือนี่เมื่อฝากพี่น้องสามโคมนะครับสามโคม นะครับโคมสีดำแดงตัวนี้ครับ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ โคมสีจำปาตัวกับสามหมื่นสี่พันห้าร้อยครับโคมสุดท้ายครับราคาสีสีแดงครับลูกตัวใหญ่พุ่น สี่หมื่นสี่ครับ ผู้ใดสนใจโคมใดก็โทรมาหาพี่จ่านะครับ มาแบ่งปันไปเลี้ยงพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับ พี่จ่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สนใจตัวใดก็โทรมาหาพี่จ่าได้ครับเด้อสวัสดีครับ